สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่รายการพิพัฒน์ธรรมหนังสือธรรม พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปสำรวจแก่นธรรมะผ่านตัวอักษร กับผมมาวินครับ
และฟ้าใสค่ะ วันนี้เราสองคนตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยนะคะพี่มาวิน เพราะหนังสือที่เราจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ย แค่ชื่อก็ฟังดูขลังและน่าเกรงขามแล้ว แต่พอได้อ่านเนื้อหาจริง ๆ กลับพบว่าเป็นหนังสือที่ปฏิบัติได้จริง และทรงพลังมากๆเลยค่ะ
ใช่เลยฟ้าใส หนังสือเล่มนั้นก็คือ โพชฌงค์7ภาคปฏิบัติ เขียนโดยคุณพิพัฒน์ธรรมนั่นเองครับ ฟ้าใสเคยสงสัยเหมือนพี่ไหมว่าทำไมบางวันเราถึงรู้สึกหมดไฟ ท้อแท้ หดหู่ เหมือนรถที่น้ำมันหมด แต่พออีกวันกลับฟุ้งซ่าน กระสับกระส่าย คิดไม่หยุด เหมือนรถที่เบรกแตก วิ่งเตลิดไปทั่ว
โอ้โห พี่มาวินเปิดประเด็นได้เห็นภาพมากค่ะ เป็นทุกวันเลยค่ะ <laughs> เหมือนจิตใจเรามันไม่มีปุ่มปรับสมดุลเลยนะคะพี่ เดี๋ยวก็ตกไปข้างหนึ่ง เดี๋ยวก็เหวี่ยงไปอีกข้างหนึ่ง หาความพอดีไม่ได้เลย
นี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่หนังสือเล่มนี้จะมอบคำตอบให้เรา คุณผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ในสมัยพุทธกาลไหมครับ เรื่องที่ว่าครั้งหนึ่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระประชวรหนัก แต่แล้วก็ทรงหายจากอาการพระประชวรได้ราวกับปาฏิหาริย์เพียงแค่ได้ทรงสดับฟังธรรมะหมวดหนึ่งเท่านั้น
เคยได้ยินมาบ้างค่ะ น่าทึ่งมากๆเลยนะคะ ธรรมะหมวดนั้นคืออะไรหรอคะพี่มาวิน แล้วมันเกี่ยวข้องกับอาการเบรกแตกหรือน้ำมันหมดของใจเรายังไงคะ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยล่ะฟ้าใส เพราะธรรมะหมวดนั้นก็คือ โพชฌงค์7นี่เองครับ ในหนังสือคุณพิพัฒน์ธรรมได้เล่าไว้ในบทนำว่าไม่ใช่แค่พระพุทธองค์นะครับ แต่พระมหาโมคคัลลานะ และพระมหากัสสปะ ก็เคยหายจากอาการป่วยหนัก ด้วยอานุภาพแห่งธรรมะหมวดเดียวกันนี้ พระอาจารย์ของผู้เขียนจึงเปรียบธรรมะหมวดนี้ว่าเป็นดั่งโอสถทิพย์ที่ทรงอานุภาพที่สุดสำหรับชีวิตเลยทีเดียว
โอสถทิพย์ฟังแล้วยิ่งใหญ่น่าสนใจมากค่ะ แล้วคำว่าโพชฌงค์จริง ๆ แล้วแปลว่าอะไรคะพี่มาวิน
เป็นการรวมกันของคำว่าโพธิที่แปลว่าการตรัสรู้ กับองค์ที่แปลว่าองค์ประกอบ รวมกันแล้วจึงหมายถึงองค์ประกอบสำคัญแห่งการตรัสรู้ครับ แต่จุดเด่นของหนังสือเล่มนี้ที่ฟ้าใสกับคุณผู้ฟังต้องชอบมากแน่ๆ คือวรรณศิลป์ในการเปรียบเทียบของคุณพิพัฒน์ธรรมครับ ท่านไม่ได้อธิบายเป็นหลักวิชาการที่น่าเบื่อเลย แต่ท่านเปรียบเทียบโพชฌงค์7เหมือนกับมหาราชรถที่จะนำพาเราไปสู่ดินแดนแห่งความสงบสุข
มหาราชรถ ว้าว แค่ฟังก็รู้สึกสง่างามแล้วค่ะ แล้วองค์ประกอบ 7 อย่างมีอะไรบ้างคะ ใครทำหน้าที่อะไรในราชรถคันนี้บ้างคะ
นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้
ราชรถคันนี้มีองค์ประกอบ 7 ส่วนที่ทำงานร่วมกันอย่างน่าทึ่ง และเราจะมาทำความรู้จักไปทีละส่วนกันครับ ตั้งแต่นายสารถีผู้ควบคุมรถไปจนถึงระบบช่วงล่างกันเลยทีเดียว พร้อมจะออกเดินทางไปกับมหาราชรถคันนี้หรือยังครับ
พร้อมมากค่ะ ผู้ฟังทุกท่านก็น่าจะพร้อมแล้วเหมือนกัน ไปกันเลยค่ะ
เอาล่ะฟ้าใส องค์ประกอบแรกและสำคัญที่สุดของมหาราชรถคันนี้ขาดไปไม่ได้เลย ก็คือ สติ ซึ่งคุณพิพัฒน์ธรรมเปรียบไว้ว่าเป็นนายสารถีผู้กุมบังเหียนของราชรถทั้งคัน
นายสารถี คนขับรถนั่นเอง ถ้าไม่มีคนขับรถก็วิ่งไปไหนไม่ได้ หรือถ้าคนขับหลับในก็คงตกถนนแน่ๆ แต่คำว่าสติเนี่ย คนทั่วไปอย่างฟ้าใส ก็มักจะเข้าใจว่า คือความไม่ประมาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ในทางธรรมตามที่หนังสืออธิบายไว้นั้นลึกซึ้งกว่านั้นมาก สติในที่นี้หมายถึงความระลึกรู้หรือความไม่เผลอ มันคือการรู้สดๆในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ ไม่ใช่การคิดถึงสิ่งที่ทำเหมือนตอนที่เราขับรถกลับบ้าน แต่จำไม่ได้ว่าขับผ่านอะไรมาบ้าง นั่นคือภาวะใจลอยหรือขาดสตินั่นเองครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนร่างกายอยู่ที่หนึ่งแต่ใจลอยไปอีกที่หนึ่ง แล้วเราจะฝึกนายสารถีคนนี้ให้ตื่นตัวอยู่เสมอได้ยังไงคะ ในชีวิตประจำวันที่วุ่นวายขนาดนี้
นี่คือความยอดเยี่ยมของหนังสือเล่มนี้เลยครับ เพราะคุณพิพัฒน์ธรรมนำเสนอแนวทางสำหรับฆราวาสโดยเฉพาะเลย ท่านเรียกว่าการเข้ายิมให้ใจที่บ้านเพื่อใช้งานในสนามจริง เราไม่จำเป็นต้องนั่งทีละหลายชั่วโมงครับ
เข้ายิมให้ใจ ชอบคำนี้จังเลยค่ะ แล้วต้องทำยังไงบ้างคะ
ง่ายนิดเดียวครับ คือการปฏิบัติในรูปแบบแค่วันละ 15-30 นาที หามุมสงบสงบนั่งสบายๆ แล้วเอาใจกลับมาอยู่กับบ้านของเรา คือลมหายใจ ทีนี้การฝึกที่แท้จริงจะเริ่มขึ้นครับ มันคือวงจร 4 ขั้นตอนที่คุณพิพัฒน์ธรรมเรียกว่า หลง รู้ ปล่อย กลับมา หลงก็แน่นอนว่าเดี๋ยวจิตเราก็จะแวบไปคิดเรื่องอื่น นี่เป็นเรื่องธรรมดามาก ไม่ใช่ความล้มเหลว รู้ ทันทีที่เรารู้ตัวว่า อ้าว เผลอคิดไปแล้วนี่ วินาทีที่รู้ทันนั่นแหละครับ คือช่วงเวลาทอง คือสติได้ทำงานแล้ว ปล่อย เมื่อรู้แล้วก็ไม่ต้องหงุดหงิดตัวเอง แค่ค่อยๆ ปล่อยความสนใจจากเรื่องที่คิด กลับมา แล้วก็นำจิตกลับมาอยู่กับลมหายใจอย่างอ่อนโยน
โห ดีจังเลยค่ะ ฟ้าใสเคยพยายามนั่งสมาธิ แล้วพอใจฟุ้งซ่านก็จะรู้สึกแย่กับตัวเองตลอด แต่แนวทางนี้ทำให้รู้สึกว่าการเผลอคิดเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกไม่ใช่ความผิดพลาด
ถูกต้องเลยครับ การทำซ้ำๆแบบนี้นี่แหละครับ คือการยกเวทให้กล้ามเนื้อสติของเราแข็งแรงขึ้น จากนั้นเราก็นำกำลังสติที่ฝึกไว้ในยิมนี้ไปใช้งานในสนามจริง เช่น รู้ทันอารมณ์ตัวเองตอนรถติด รู้ตัวขณะแปรงฟัน หรือแม้แต่ฝึกฟังคนอื่นอย่างตั้งใจจริง ๆ ผลลัพธ์ที่ได้คือมันจะเกิดช่องว่างระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนองทำให้เรามีสิทธิ์เลือกที่จะตอบสนองอย่างมีปัญญามากขึ้น ไม่ใช่ทำตามอารมณ์เหมือนเมื่อก่อน
พอฟังเรื่องสติแล้วก็มีคำถามต่อเลยค่ะพี่มาวิน เหมือนคุณพิพัฒน์ธรรมเขียนไว้ในบทนี้เลยว่า พอเรารู้ทันอารมณ์แล้ว เช่น รู้ว่าโกรธ แต่ก็ยังทุกข์อยู่ แล้วจะทำยังไงต่อคะ
คำถามยอดเยี่ยมมากฟ้าใส นั่นแสดงว่านายสารถีของเราตื่นแล้ว แต่เขายังไม่มีแผนที่และดวงตา ซึ่งก็คือองค์ธรรมข้อที่2ธรรมวิจยะนั่นเองครับ คุณพิพัฒน์ธรรม เปรียบเป็นว่าแผนที่และดวงตาของนายสารถี
ธรรมวิจยะ ฟังดูยากจังค่ะ เหมือนต้องคิดพิจารณาธรรมะลึกซึ้งอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
พี่ก็เคยเข้าใจผิดแบบนั้นเหมือนกันครับ <laughs> แต่หนังสือเล่มนี้แก้ไขความเข้าใจได้ชัดเจนมากว่า ธรรมวิจยะไม่ใช่การคิดเกี่ยวกับธรรมะ แต่คือการใช้ธรรมะเป็นแว่นสายตา เพื่อสอดส่องดูความจริงที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า ถ้าสติคือการเห็นว่ามีแขกเดินเข้ามาในบ้าน ธรรมวิจยะก็คือการเข้าไปดูให้ชัดๆว่า แขกคนนี้เป็นมิตรหรือศัตรู
อ๋อ เป็นการสืบสวนสอบสวนสภาวะที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆนั่นเอง แล้วเราจะสืบสวนยังไงคะ
ง่ายๆเลยครับ ด้วยคำถามพื้นฐานว่า สภาวะที่เกิดขึ้นนี้เป็นกุศลหรืออกุศล มันทำให้ใจเราโปร่งสบายหรือขุ่นมัวกัน อย่างตอนที่ฟ้าใสนั่งสมาธิแล้วเกิดความขุ่นเคืองใจใครบางคนขึ้นมา
ประจำเลยค่ะ ฮ่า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 
แทนที่จะปล่อยให้มันครอบงำเรา สติจะรู้ทันก่อน จากนั้นธรรมวิจยะจะเข้าไปทำงานโดยการตั้งคำถามเบาๆ เพื่อส่องดูมันให้ชัดขึ้นเช่น ความรู้สึกนี้มันอยู่ตรงไหนของร่างกาย มันร้อนหรือเย็น มันอยู่ตลอดเวลา หรือเกิดเกิดดับดับ การทำแบบนี้จะทำให้เราเห็นว่าความโกรธเป็นแค่ก้อนพลังงานที่เกิดขึ้นชั่วคราว ไม่ใช่ตัวเรา
สุดยอดเลยค่ะ เป็นเทคนิคที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ เวลาเราอยากได้ของอะไรมากๆ จนใจร้อนรน ก็ลองหยุดถามตัวเองแบบนี้บ้าง ความอยากนี่มันทำให้ใจเราสบาย หรือบีบคั้นกันแน่ แค่นี้ก็น่าจะช่วยให้เรามีสติยับยั้งชั่งใจได้มากขึ้น
ถูกเผงเลย นี่แหละครับ คือการใช้แผนที่ในสนามจริง ธรรมวิจยะจึงเป็นองค์ธรรมในฝ่ายปลุกเร้า เพราะมันปลุกปัญญาให้ตื่นขึ้นมาทำงานนั่นเอง
พูดถึงฝ่ายปลุกเร้าแล้วก็นึกถึงปัญหาของตัวเองเลยค่ะพี่มาวิน คือบางทีก็ตั้งใจจะทำอะไรดีๆนะคะ แต่ทำได้แป๊บเดียวก็หมดไฟ กลายเป็นคนขี้เกียจไปเลย เหมือนราชรถที่มีคนขับ มีแผนที่ แต่ไม่มีม้าลากรถไปข้างหน้า
ฟ้าใสพูดได้ตรงประเด็นเป๊ะๆเลย เพราะองค์ธรรมข้อที่ 3 ก็คือวิริยะ หรือความเพียร ซึ่งคุณพิพัฒน์ธรรมเปรียบเป็นว่าอาชาไนยผู้ทรงพลัง หรือม้าศึกของราชรถคันนี้นี่เอง
แต่ความเพียรนี่ล่ะค่ะ ที่รักษายาก ยิ่งพยายามมากก็ยิ่งเครียด พอหย่อนก็ขี้เกียจ จะหาความพอดีได้ยังไงคะ
หนังสือเล่มนี้มีอุปมาที่คลาสสิกและทรงพลังมาก มาอธิบายเรื่องนี้ครับ คืออุปมาสายพิณที่พระพุทธเจ้าทรงสอนพระโสนะ ว่าถ้าสายพิณขึงตึงเกินไป เสียงก็ไม่ไพเราะ ถ้าหย่อนเกินไปก็ไม่เพราะอีก ต้องตั้งให้พอดีจึงจะเกิดเสียงที่ไพเราะฉันใด ความเพียรก็ต้องพอดีฉันนั้น วิริยะที่ถูกต้องจึงไม่ใช่ความฮึดฮัดที่เกร่งเครียด แต่เป็นพลังงานที่สงบและต่อเนื่องครับ
พลังงานที่สงบและต่อเนื่อง ชอบจังเลยค่ะ แล้วสำหรับคนทำงานอย่างเราๆ ความเพียรที่สำคัญที่สุดที่ควรจะเริ่มทำคืออะไรคะ
คุณพิพัฒน์ธรรมเขียนไว้อย่างคมคายมากครับ ท่านบอกว่าวิริยะที่สำคัญที่สุด คือความเพียรที่จะนั่งลงปฏิบัติ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของวันไม่ได้อยู่ที่การนั่งแล้วจิตสงบ แต่อยู่ที่วินาทีที่เราตัดสินใจเอาชนะความขี้เกียจและสละเวลา 15 นาทีนั้น มาเข้ายิมให้ใจให้ได้ทุกวัน นี่คือการฝึกม้าของเราให้มีวินัยที่สุดแล้วครับ
ฟังแล้วมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะ แค่นั่งลงให้ได้ทุกวัน ก็ถือว่าเราใช้ความเพียรแล้ว ไม่ต้องไปคาดหวังผลเลิศเลออะไรมากมาย
ใช่เลย และในสนามจริงวิริยะก็คือความเพียรที่จะระวังยับยั้งอกุศลจิตใหม่ไม่ให้เกิดขึ้น เพียรที่จะละบาปอกุศลที่มีอยู่แล้วให้หมดไป เพียรที่จะสร้างกุศลจิตที่ยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้น และเพียรที่จะรักษากุศลจิตที่มีอยู่แล้ว นี่คือการฝึกม้าอาชาไนยของเราให้แข็งแกร่งในทุกย่างก้าวของชีวิตครับ เอาล่ะ พอเรามีนายสารถีที่ตื่นตัว มีแผนที่ และมีม้าที่แข็งแรงแล้ว การเดินทางย่อมต้องมีรางวัลระหว่างทางบ้างจริงไหมฟ้าใส
จริงที่สุดค่ะ ถ้าเดินทางแล้วมีแต่ความเหนื่อยยากอย่างเดียวคงไปไม่ถึงไหนแน่ๆ <laughs> แล้วรางวัลที่ว่านี่คืออะไรคะ
มันคือองค์ธรรมข้อที่ 4 ปีติ คุณพิพัฒน์ธรรมเปรียบเทียบไว้อย่างสวยงามว่าเป็นโอเอซิสและทิวทัศน์อันงดงามระหว่างทาง ปีติคือความสุขที่ปราศจากอามิส เป็นความอิ่มเอิบใจที่ผุดขึ้นจากข้างใน ไม่เหมือนความสุขทางโลกที่เหมือนการดื่มน้ำทะเล ยิ่งดื่มยิ่งกระหาย
ความสุขอิ่มเอิบใจจากข้างใน แล้วมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
เกิดขึ้นเมื่อจิตใจของเราได้ปล่อยวางภาระหนักที่แบกไว้ นั่นก็คือนิวรณ์ห้าหรือกิเลสที่คอยกวนใจเรานั่นเองครับ เมื่อเมฆหมอกแห่งความขุ่นมัวจางไป แสงสว่างแห่งปิติก็จะปรากฏขึ้นเอง ซึ่งมีได้ถึง 5 ระดับ ตั้งแต่แค่ขนลุกซู่ซ่า ไปจนถึงรู้สึกตัวเบาเหมือนจะลอยได้เลยนะ
ว้าว น่าสนใจมากค่ะ แล้วเราจะสร้างเหตุให้เกิดปิติในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างคะ
ทำได้ง่าย ๆ เลยครับ คุณพิพัฒน์ธรรมแนะนำไว้ 3-4 อย่าง คือการให้ทาน สังเกตความอิ่มใจหลังได้ช่วยเหลือคนอื่น หรือการรักษาศีล ซึ่งทำให้เราไม่เดือดร้อนใจ หรือแม้แต่การฟังธรรมที่ถูกใจ จนเกิดความสว่างวาบในใจ สิ่งเหล่านี้คือการสร้างโอเอซิสให้ใจเราได้พักพิงครับ
แต่มีคำเตือนที่สำคัญมาก ๆ จากผู้เขียนนะครับ ท่านย้ำว่าปีติเปรียบเสมือนดอกไม้ที่สวยงามข้างทาง หน้าที่ของเราคือชื่นชมแล้วเดินทางต่อ ไม่ใช่การลงไปนั่งเฝ้า เพราะมันเป็นกับดักชั้นดีที่ทำให้นักปฏิบัติหลงติด จนไม่ยอมเดินทางต่อเพื่อเจริญปัญญา
เป็นข้อควรระวังที่ดีมากๆเลยค่ะ ชื่นชมได้แต่อย่ายึดติด พอพูดถึงปีติที่เป็นความตื่นเต้นซาบซ่านแล้ว ก็นึกถึงสภาวะหนึ่งค่ะพี่มาวิน คือหลังจากที่ความตื่นเต้นมากๆ มันจางลงไปแล้ว มันจะมีความรู้สึกสงบผ่อนคลายเข้ามาแทนที่ สภาวะแบบนี้คืออะไรคะ
ฟ้าใสช่างสังเกตมาก นั่นคือองค์ธรรมลำดับถัดมาเลยครับ ปัสสัทธิหรือความสงบเย็น ซึ่งคุณพิพัฒน์ธรรมเปรียบเป็นว่าความสงบเย็นเมื่อพายุผ่านพ้น ถ้าปีติคือฟองโซดาที่ซาบซ่าน ปัสสัทธิก็คือน้ำโซดาที่ใสและนิ่งหลังจากฟองสงบลงแล้ว มันคือความสงบระงับ ผ่อนคลาย ทั้งกายและใจ
แล้วมันต่างจากความง่วงซึมยังไงคะบางทีนั่งเพลินๆก็เคลิ้มๆเหมือนกันค่ะ
จุดนี้สำคัญมากครับ ในหนังสือย้ำเสมอว่าปัสสัทธิคือความสงบที่ตื่นและรู้ตัว ส่วนถีนมิทธะหรือความง่วง คือความสงบที่หลับและเสื่องซึม จิตที่มีปัสสัทธิจะสดชื่นและพร้อมทำงานต่อนะครับ ในมหาราชรถของเรา ปัสสัทธิจึงเปรียบเหมือนถนนที่ราบรื่นและล่มลื่น เป็นองค์ธรรมในฝ่ายสงบระงับที่ใช้จัดการกับความฟุ้งซ่านโดยตรง
แล้วเราจะเข้าถึงความสงบเย็นนี้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงคะ ในเมื่อรอบตัวมีแต่เรื่องวุ่นวาย
คุณพิพัฒน์ทำให้กุญแจที่ทรงพลังมากไว้สองดอกครับ ดอกแรกคือการฝึกยอมรับ เวลารถติด แทนที่จะหงุดหงิด ลองหายใจแล้วยอมรับความจริงว่าตอนนี้รถมันติด แค่เราหยุดสู้รบกับความจริงในใจ ความสงบเย็นจะปรากฏขึ้นมาแทนที่ ดอกที่สองคือการให้อภัย การแบกความโกรธไว้เหมือนถือก้อนถ่านร้อนๆ การให้อภัยคือการวางก้อนถ่านนั้นลง แล้วใจเราก็จะเบาสบายและสงบทันที เอาละฟ้าใส ตอนนี้ราชรถของเรามีทั้งนายสารถี แผนที่ ม้าศึก โอเอซิส และวิ่งอยู่บนถนนที่ราบเรียบแล้ว ขาดอะไรไปอีกอย่างนะที่สำคัญมาก
ล้อรถหรือเปล่าคะ ถ้าล้อไม่ดีรถก็วิ่งตรงไม่ได้
ๆ ถูกต้องที่สุด องค์ธรรมข้อที่ 6 ก็คือสมาธิ ซึ่งก็คือล้อรถที่ตั้งมั่นบนเส้นทางนั่นเอง สมาธิในความหมายฉบับฆราวาสตามหนังสือเล่มนี้ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือการเข้าฌานลึกๆเลยนะครับ แต่คือภาวะที่จิตตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์อันเดียวอย่างต่อเนื่อง มันคือสภาวะตรงข้ามกับความฟุ้งซ่าน
แล้วมันต่อยอดมาจากการฝึกขณิกสมาธิหรือสมาธิชั่วขณะที่เราคุยกันในบทแรกใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คุณพิพัฒน์ธรรมเปรียบเทียบได้ดีมากว่า ขณิกะสมาธิเหมือนการจุดไม้ขีดไฟทีละก้าน สว่างวาบแล้วก็ดับไป แต่ถ้าเราเพียรจุดต่อไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง แสงสว่างนั้นก็จะต่อเนื่องจนกลายเป็นแสงเทียนที่มั่นคง การรู้ทันจิตบ่อยๆ ก็จะเชื่อมต่อกันจนกลายเป็นภาวะที่จิตตั้งมั่นได้นานขึ้นนั่นเอง
เป็นภาพเปรียบเทียบที่เข้าใจง่ายมากค่ะ แล้ววิธีฝึกสมาธิที่ดีที่สุดในสนามจริงของชีวิตยุคนี้คืออะไรคะ
คุณพิพัฒน์ธรรมฟันธงเลยว่า คือการฝึกทำอะไรทีละอย่าง เพราะศัตรูตัวฉกาจของสมาธิในยุคนี้ คือการทำอะไรหลายอย่างพร้อมกัน แค่เราวางมือถือลง แล้วตั้งใจกินข้าวอย่างเดียว หรือตั้งใจฟังคนในครอบครัวพูดอย่างเดียว โดยไม่คิดเรื่องอื่น นี่คือการเจริญสัมมาสมาธิในชีวิตประจำวันที่ทรงพลังที่สุดแล้วครับ
ทำได้แน่นอนค่ะแบบนี้ เป็นการฝึกที่บูรณาการเข้ากับชีวิตได้จริง ๆ
และเมื่อจิตมีสมาธิ มันจะมีกำลังเหมือนลำแสงเลเซอร์ ที่สามารถเจาะทะลุปัญหาต่างๆ ได้ ไม่เหมือนจิตที่ฟุ้งซ่าน ซึ่งเป็นเหมือนแสงไฟฉายที่ส่องสเปะสปะไปทั่วนั่นเองครับ
เดินทางมาถึงองค์ประกอบสุดท้ายแล้วนะคะพี่มาวิน ตอนนี้ราชรถของเราดูจะสมบูรณ์พร้อมมากๆแล้ว ส่วนสุดท้ายนี้คืออะไรคะ
ส่วนสุดท้ายนี้คือยอดมงกุฎของโพชฌงค์ทั้งหมดเลยฟ้าใส มันคืออุเบกขา ซึ่งเป็นองค์ธรรมที่คนเข้าใจผิดมากที่สุด แต่คุณพิพัฒน์ธรรมได้มอบอุปมาสมัยใหม่ ที่ทำให้พี่ร้องว้าวเลย ท่านเปรียบอุเบกขาเป็นว่า ระบบช่วงล่างอันยอดเยี่ยมของมหาราชรถ
ระบบช่วงล่าง อัจฉริยะมากค่ะ หมายความว่าถนนชีวิตจะครุขระ มีหลุมบ่อแค่ไหน แต่ถ้าช่วงล่างดี คนขับก็ไม่สะเทือนไปด้วยอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่เลย อุเบกขาไม่ได้ทำให้คำนินทาหรือความผิดหวังหายไปจากชีวิต แต่มันทำให้ใจของเราไม่สั่นสะเทือนไปตามแรงกระแทกเหล่านั้น และต้องขอย้ำตามหนังสือนะครับว่า อุเบกขาไม่ใช่ความเฉยเมยเย็นชา แต่เป็นความเป็นกลางอันสมบูรณ์ของจิตที่เกิดจากการเห็นความจริง เป็นความสงบที่เห็นไม่ใช่หลับตา และเป็นความสมดุลที่อบอุ่น เพราะมีเมตตาเป็นพื้นฐาน
แล้วสนามจริงในการฝึกอุเบกขาของพวกเราคืออะไรคะ
คือการเผชิญหน้ากับโลกธรรม 8 ครับ มีลาภเสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข มีทุกข์ เวลาเจอสิ่งเหล่านี้ ให้เราใช้สติรู้ทันอารมณ์ที่แกว่งขึ้นลงของเรา เช่นพองโตเมื่อถูกชม หรือเจ็บปวดเมื่อถูกตำหนิ การรู้ทันบ่อยๆ จะทำให้ใจเราเรียนรู้ที่จะกลับมาสู่จุดสมดุลได้เร็วขึ้นเอง นี่คืออิสรภาพทางอารมณ์ที่แท้จริงครับ เอาละครับคุณผู้ฟัง ตอนนี้เรารู้จักชิ้นส่วนทั้งหมดของมหาราชรถแล้ว แต่การรู้จักอย่างเดียวคงไม่พอ ต้องเรียนรู้วิธีขับในสถานการณ์จริงด้วย ซึ่งบทนี้คุณพิพัฒน์ธรรมได้สรุปรวมเป็นหัวใจที่เรียกว่า ศิลปะแห่งการปรับสมดุล
หมายถึงการเลือกใช้องค์ธรรมแต่ละข้อให้เหมาะกับสถานการณ์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
โดยมีนายสารถีคือสติ เป็นผู้วินิจฉัย และมีปัญญาคือธรรมวิจยะ เป็นผู้เลือกใช้ยาให้ถูกกับโรค ในหนังสือแบ่งยาออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ ๆ คือ ฝ่ายปลุกเร้า กับฝ่ายสงบระงับ
น่าสนใจมากค่ะ ลองยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้เลย สมมุติสถานการณ์แรก จิตร้อนรนฟุ้งซ่าน ฟ้าใสกำลังจะกลับบ้านวันศุกร์แต่โดนเจ้านายสั่งแก้โปรเจกต์ด่วนส่งวันจันทร์ ตอนนั้นใจร้อนรนโกรธกังวลไปหมด เหมือนไฟกำลังลุกโชน ฟ้าใสจะทำยังไง
ก็คงจะโวยวายในใจก่อนเลยค่ะ
<laughs> นายสารถี สติก็จะรู้ทันว่าจิตกำลังร้อน เราต้องใช้ยาฝ่ายสงบระงับ คือหยุดทุกอย่าง หายใจลึกๆ เพื่อเจริญปัสสัทธิ คือความสงบและสมาธิ คือความตั้งมั่นก่อน พอพายุอารมณ์สงบลงแล้ว ค่อยใช้ปัญญาคือธรรมวิจยะ เข้าไปแยกแยะและวางแผนงาน
อ๋อ ดับไฟก่อน ค่อยคิดหาทางออก แล้วถ้ากลับกันล่ะคะ สถานการณ์ที่ 2 จิตหดหู่ท้อแท้ เช่นเพิ่งเจอความสูญเสีย หมดเรี่ยวแรงไม่อยากทำอะไรเลย เหมือนไฟที่ใกล้จะมอด
นายสารถีสติก็จะรู้ว่า จิตกำลังเย็นเกินไป ไม่มีพลังงาน เราจะไปเน้นความสงบอย่างเดียวอาจจะยิ่งจม ต้องใช้ยาฝ่ายปลุกเร้า คือใช้ธรรมวิจยะพิจารณาความจริงของชีวิตว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ใช้วิริยะเล็กๆ น้อยๆ เช่น ลุกไปอาบน้ำและสร้างเหตุแห่งปีติ เช่น ไปทำบุญให้อาหารสุนัขจรจัด เพื่อเติมเชื้อไฟให้ใจกลับมามีพลังอีกครั้งครับ
สุดยอดเลยค่ะพี่มาวิน นี่มันคือคู่มือดูแลใจฉบับสมบูรณ์ที่ใช้ได้จริงในทุกสถานการณ์เลยนะคะ ไม่ใช่แค่ธรรมะสำหรับนั่งหลับตาอย่างเดียว
ใช่แล้วครับ นี่คือศิลปะการภาวนาในชีวิตจริง ที่จะเปลี่ยนเราจากเหยื่อของอารมณ์ ให้กลายเป็นนายแพทย์ผู้เยียวยาจิตใจของตนเองได้ครับ
ฟังมาทั้งหมดแล้วรู้สึกอิ่มใจและมีหวังมากๆเลยค่ะพี่มาวิน ฟ้าใสรู้สึกชื่นชมในวรรณศิลป์ของคุณพิพัฒน์ธรรมมากๆเลยนะคะ การใช้คำอุปมาที่ทันสมัยและเห็นภาพชัดเจนมากๆ ทั้งมหาราชรถ เข้ายิมให้ใจ นายทวารหรือระบบช่วงล่างรถยนต์ หรือลำแสงเลเซอร์ มันทำให้เรื่องที่ลึกซึ้งอย่างโพชฌงค์หยัดกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย จับต้องได้ และอยากจะนำไปปฏิบัติจริง ๆ ค่ะ
พี่เห็นด้วย1,000,000%เลยฟ้าใส มันทำให้ธรรมะมีชีวิตและใกล้ตัวเรามากๆครับ และสุดท้ายนี้คุณพิพัฒน์ธรรมก็ได้ย้ำเตือนไว้ในบทสรุปว่า หนังสือเล่มนี้เป็นเพียงแผนที่ แต่การเดินทางที่แท้จริงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้ลงมือการก้าวเดินด้วยตนเอง
และก้าวแรกที่สำคัญที่สุดก็คือ
คือการกลับมาสู่การปฏิบัติในรูปแบบ 15-30 นาทีทุกวัน การสละเวลาเล็กน้อยนี้เพื่อเข้ายิมให้ใจ ก็เหมือนการเติมน้ำมัน ตรวจเช็คลมยางให้มหาราชรถของเรา พร้อมที่จะออกเดินทางเผชิญโลกในทุกๆวันครับ
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังและให้กำลังใจมากๆค่ะ
ครับผมสำหรับคุณผู้ฟังที่รู้สึกว่าเรื่องราวของมหาราชรถแห่งจิตใจนี้ เป็นประโยชน์และอยากจะศึกษาให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อนำไปปรับใช้ เราสองคนขอแนะนำและเชิญชวนให้ทุกท่าน ไปดาวน์โหลดหนังสือโพชฌงค์ 7 ภาคปฏิบัติฉบับเต็มมาอ่านกันนะครับ ซึ่งเป็นอีบุ๊กอ่านฟรี
อ่านฟรีด้วยเหรอคะ ดีจังเลยค่ะ แล้วจะไปหาดาวน์โหลดได้ที่ไหนบ้างคะ
ท่านสามารถค้นหาได้ง่าย ๆ เลยครับ ในร้านหนังสือออนไลน์ชั้นนำอย่าง Meb หรือ Pinto e-Book หรือเพียงแค่ Google Search ด้วยชื่อหนังสือ โพชฌงค์ 7 ภาคปฏิบัติ หรือคำว่าพิพัฒน์ธรรมหนังสือธรรม ก็จะพบแน่นอนครับ และที่สำคัญท่านยังสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของคุณพิพัฒน์ธรรมโดยตรงได้ที่ www.pipattham.com ซึ่งในนั้นจะมีบทย่อของหนังสือทุกเล่ม และมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดไฟล์ PDF ฟรีทุกเล่มเลยครับ
ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มาวิน และขอบคุณหนังสือดีๆ จากคุณพิพัฒน์ธรรม ที่มามอบแผนที่และคู่มือการขับเคลื่อนชีวิตให้พวกเราทุกคนนะคะ
ครับผมด้วยความยินดีครับ ขอให้ทุกท่านได้ค้นพบโอสถทิพย์และได้ขับเคลื่อนมหาราชรถที่มีอยู่ในใจของท่านเอง เพื่อมุ่งหน้าสู่ความสงบสุข และความเบิกบานในชีวิตได้อย่างแท้จริงนะครับสำหรับวันนี้ผมกับฟ้าใสต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe กดติดตาม และกดแชร์คลิปนี้ เพื่อร่วมกันเป็นสะพานบุญ และเป็นกำลังใจ ให้กับช่องพิพัฒน์ทำหนังสือธรรม ที่จะนำงานเขียนหนังสือธรรมะของคุณพิพัฒน์ธรรม มาเผยแพร่ให้กับกัลยาณมิตร กัลยาณธรรม ได้รับฟัง และเรียนรู้ธรรมะดีๆ ต่อไป ด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ